นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมด้วยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคสวมเสื้อพรรครวมไทยสร้างชาติให้กับนายธวัชชัย กนพันธ์อดีตนายกอบจ.พิษณุโลกหลายสมัยซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติโดยมีดร.หิมาลัยผิวพันธ์ผู้ประสานงานพรรคและแกนนำพรรคภาคเหนือร่วมแสดงความยินดีณที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งนี้อดีตนายกอบจ.พิษณุโลกนายธวัชชัย กนพันธ์เผยว่าขอบคุณผู้ใหญ่ในพรรคที่เปิดโอกาสให้เข้ารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคโดยพร้อมจะทำหน้าที่สุดความสามารถปักธงพรรครวมไทยสร้างชาติจังหวัดพิษณุโลกคว้าสสให้ได้ทั้ง5เขตเลือกตั้ง พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์พิเศษผ่านรายการข่าว3มิติหลังประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่2ของพรรคโดยได้ชี้แจงในประเด็นที่ถูกมองว่าเป็นแผนสำรองกรณีที่พลเอกประยุทธ์เหลือเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีก2ปีว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งใจเข้ามาทำงานการเมืองแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่และการตั้งแคนดิเดตอันดับที่2เป็นการให้เกียรติหัวหน้าพรรครวมถึงไม่ได้ตั้งพรรคมาเฉพาะกิจแต่ตั้งเป้าเป็นรัฐบาล
จริงๆไม่ว่าจะเหตุผลอะไรเราก็ตั้งใจจะเสนอท่านพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตคนเดียวคือตั้งแต่ต้นน่ะตอนที่ท่านตัดสินใจว่าจะมาเข้าอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติผมก็บอกว่า ผมคิดว่าท่านน่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้มีความต้องการอะไรทางการเมืองท่านอยากทำงานบ้านให้บ้านเมืองให้จบ เต็มที่เท่าที่ท่านคิดว่ายังมีโอกาสทำได้อยู่ ท่านไม่ได้มีความ อยากจะเป็นอะไรในทางการเมืองไม่ใช่ว่า มาถึงฉันจะต้องเป็นหัวหน้านะเอาไม่ให้ผมให้เป็นแต่ท่านบอกไม่เอาทำยังไงก็ไม่เป็นเอารถมาเป็นประธานพรรคก็ไม่เอาอีกนะ พวกเราก็ คิดว่า จะอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องยืนยันว่าอยากจะให้ท่านคนเดียว แต่ท่านก็บอกว่าไม่ได้ โดยมารยาททางการเมืองผมเป็นหัวหน้าพรรค นะท่าน ก็ควรจะต้องมีชื่อผมด้วย
สิ่งนี้ว่าท่านเองก็มองไว้ว่า คุณพีรพันธ์ก็น่าจะเป็นทายาททางการเมืองท่านได้
อันนี้ผมไม่ทราบครับอันนี้ก็แล้วแต่อนาคตเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเราทำวันนี้ให้ดีก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ
เช้าวันนี้นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคเป็นตัวแทนพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมยินดีกับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในโอกาสครบรอบ59ปี